นายนิกรเดชพลังกูลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยเขตแดนไทยกัมพูชาหรือ JBC
ตามที่รัฐบาลไทยได้แถลง ยืนยันมาโดยตลอดนะครับไทยยึดมั่นในการใช้กลไกทวิภาคีเพื่อแก้ไข
ระหว่างไทยและกัมพูชาที่จัดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ปัญหาเขตแดน ไทยกัมพูชาด้วยความจริงใจและด้วยความสุจริต
นับว่าประสบความสำเร็จและย้ำว่ากลไกทวิภาคีที่มีอยู่มีส่วนช่วยลดความตึงเครียดของสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนในอนาคต โดยฝ่ายไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม JBC สมัยพิเศษในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้และฝ่ายกัมพูชาก็ตอบรับที่จะร่วมแล้วนะครับ นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศย้ำว่ารัฐบาลไทยไม่รับเขตอำนาจศาลโลกมาตั้งแต่ปี 2503 จนถึงปัจจุบันซึ่งประธาน JBC ฝ่ายไทยย้ำในที่ประชุม JBC และฝ่ายกัมพูชารับทราบแล้ว ขณะที่ประเด็นความเคลื่อนไหวต่างๆจากผู้นำกัมพูชาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าไทยยึดหลักปฏิบัติสากล
ผมขอเรียนว่า ในการเจรจา
หากมีการตอบโต้จะเป็นระดับรัฐบาล
ร่างกำหนดวาระการประชุม
โดยระมัดระวังไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชนครับ
ฝ่ายกัมพูชาเลือก ที่จะ ไม่หารือ